วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย โดยทุกๆปีจะมีพิธีปฏิญาณตนและสวนสนามของยุวกาชาด เพื่อให้สมาชิกยุวกาชาดมีความรู้ ความเข้าใจ ตระหนักถึงคุณค่า และความสำคัญของการเป็นยุวกาชาด รวมถึงระลึกถึงบุคคลสำคัญที่ก่อตั้งกิจการยุวกาชาดขึ้นในประเทศไทย และส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่และผู้บังคับบัญชายุวกาชาด สมาชิกยุวกาชาด และบุคลากรทางยุวกาชาด มีโอกาสปฏิบัติกิจกรรม และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน ขบวนที่เข้าร่วมในพิธีสวนสนามประกอบด้วย วงโยธวาทิต ขบวนธงชาติไทย ขบวนธงกาชาด ขบวนธงยุวกาชาด ผู้บังคับขบวนสวนสนาม กองพันผสม ธงกองพัน ผู้บังคับกองพัน รองผู้บังคับกองพัน สำหรับจำนวนผู้เข้าร่วมสวนสนามหนึ่งกลุ่มประกอบด้วย ป้ายชื่อหมู่ยุวกาชาดสถานศึกษา ธงยุวกาชาด ผู้นำกลุ่มยุวกาชาด รองผู้นำกลุ่มยุวกาชาด และสมาชิกยุวกาชาดในขบวนสวนสนามสี่แถว แถวละแปดคน รวมจำนวน สามสิบสองคน การแต่งกาย ผู้บังคับบัญชายุวกาชาด ผู้บังคับบัญชายุวกาชาดชาย แต่งเครื่องแบบเจ้าหน้าที่และผู้บังคับบัญชายุวกาชาด แบบที่หนึ่ง สีฟ้าอมเทา สวมหมวก กางเกงสีดำ หรือสีกรมท่า ถุงเท้าสีดำ รองเท้าหนัง หรือวัสดุเทียมหนังสีดำหุ้มส้น ผู้บังคับบัญชายุวกาชาดหญิง แต่งเครื่องแบบเจ้าหน้าที่และผู้บังคับบัญชายุวกาชาด แบบที่หนึ่ง สีฟ้าอมเทา สวมหมวก รองเท้าหนังคัชชูสีดำ งดการสะพายกระเป๋า สมาชิกยุวกาชาด แต่งเครื่องแบบสมาชิกยุวกาชาด ยุวกาชาดระดับ หนึ่งถึงสาม สวมหมวก ยุวกาชาดระดับ สี่ คล้องคอด้วยเครื่องหมายยุวกาชาด สวมรองเท้าตามแบบที่สถานศึกษากำหนด และไม่สวมถุงมือ ป้ายชื่อหมู่ยุวกาชาดสถานศึกษา ทำด้วยไม้ หรือวัสดุเทียมไม้ สีขาว มีขนาดกว้าง ยี่สิบห้า เซนติเมตร ยาว เก้าสิบ เซนติเมตร ตัวอักษรสีกรมท่า หรือสีน้ำเงิน และไม่ต้องเขียนคำว่าโรงเรียน ด้ามถือของป้าย ทำด้วยไม้ หรือวัสดุเทียมไม้ท่อนกลมสีขาว เช่นเดียวกับสีของป้าย ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดห้า ถึง สาม เซนติเมตร ความยาวตามความเหมาะสมของผู้ถือ ธงยุวกาชาด ขนาดกว้าง แปดสิบ เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร พร้อมด้ามหรือคันธงสีขาว ขนาดยาว สอง เมตร การทำความเคารพของผู้ถือป้าย และถือธงขณะอยู่กับที่ การถือป้ายขณะอยู่กับที่ ให้จับป้ายทั้งสองมือ โดยมือขวากำคันป้าย ชิดกับตัวป้ายเหนือมือซ้าย โคนคันป้ายจรดพื้นตรงหน้าระหว่างปลายเท้าทั้งสองข้าง เวลาทำความเคารพ ผู้ถือป้ายทำท่าตรงเท่านั้น การถือธงขณะอยู่กับที่ ให้ถือธงด้วยมือขวา โคนคันธงจรดพื้น ประมาณโคนนิ้วก้อยเท้าขวา คันธงแนบกับตัวอยู่ร่องไหล่ขวา มือซ้ายแนบชิดลำตัว นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกัน ขณะทำความเคารพ เมื่อเพลงเริ่มบรรเลง ให้ผู้ถือธงทำความเคารพด้วยท่าธงติดต่อกันไป ดังนี้ เมื่อได้ยินคำสั่ง ยุวกาชาด ทำความเคารพประธาน ทั้งหมด ตรง ให้ผู้ถือธงใช้มือซ้ายจับคันธงชิดมือขวา แล้วใช้มือซ้ายยกคันธงขึ้นมาในแนวเสมอบ่าขวา แขนซ้ายตั้งฉากกับลำตัว มือขวาเลื่อนลงไปจับโคนคันธง แล้วทำกึ่งขวาหัน เมื่อได้ยินคำสั่ง วันทยหัตถ์ ค่อยๆลดปลายคันธงลงไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ตามจังหวะของเพลง จนคันธงอยู่ในแนวขนานกับพื้น มือซ้ายอยู่เสมอแนวบ่า ห่างจากตัวพอสมควร มือขวาจับโคนคันธง แขนเหยียดตรงไปตามคันธง เมื่อบรรเลงได้ครึ่งหนึ่งของเพลง ให้ดึงคันธงขึ้นมาอยู่ในท่าเดิม การทำความเคารพขณะอยู่กับที่ของผู้นำกลุ่มและรองผู้นำกลุ่ม เมื่อได้ยินคำสั่ง ยุวกาชาดทำความเคารพประธาน ทั้งหมดตรง วันทยหัตถ์ ให้ทำวันทยหัตถ์ค้างไว้ จนกว่าเพลงมหาฤกษ์จะจบ และเมื่อได้ยินคำสั่ง มือลง ให้ลดมือลง เมื่อได้ยินคำสั่ง พัก ให้หย่อนเข่าขวา การทำความเคารพขณะอยู่กับที่ ของยุวกาชาดระดับหนึ่งถึงสาม ยุวกาชาดระดับสี่ และอาสายุวกาชาด เมื่อได้ยินคำสั่ง ยุวกาชาดทำความเคารพประธาน ทั้งหมด ตรง วันทยหัตถ์ ให้ทำวันทยหัตถ์ค้างไว้ จนกว่าเพลงจะจบ เมื่อได้ยินคำสั่ง มือลง ให้ลดมือลง เมื่อได้ยินคำสั่ง พัก ให้หย่อนเข่าขวา ยุวกาชาดระดับสี่ และอาสายุวกาชาด ให้อยู่ในท่าตรง เมื่อได้ยินคำสั่ง พัก ให้หย่อนเข่าขวา ขั้นตอนการกล่าวคำปฏิญาณตนยุวกาชาด เมื่อประธานเดินทางสู่แท่นรับรายงาน พิธีกรเชิญผู้กล่าวรายงาน นำกล่าวรายงาน นำกล่าวคำปฏิญาณตนยุวกาชาด ผู้นำกล่าวคำปฏิญาณตนยุวกาชาดสั่ง ทั้งหมด ตรง กล่าวคำปฏิญาณตนยุวกาชาด ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะเป็นมิตรกับคนทั่วไป และจะบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม ข้อสาม ข้าจะรักษาอนามัยของตนเอง และส่งเสริมอนามัยของผู้อื่น ประธานให้โอวาท จบคำให้โอวาท พิธีกรสั่ง เคารพประธาน ทั้งหมด ตรง วันทยหัตถ์ พิธีกรสั่ง มือลง พัก ขั้นตอนการเดินสวนสนาม แตรเดี่ยว เป่าให้สัญญาณหนึ่งจบ ผู้บังคับขบวนสวนสนามสั่ง เตรียมตัวสวนสนาม แตรเดี่ยว เป่าสัญญาณสองจบ ผู้บังคับขบวนสวนสนามสั่ง หน้า เดิน การเคลื่อนขบวนสวนสนาม การถือป้ายขณะเคลื่อนที่ เมื่อได้ยินคำสั่ง เตรียมตัวสวนสนาม ให้ถือป้ายด้วยมือขวา ให้โคนคันป้ายวางอยู่ในอุ้งมือขวา หันหลังมือขวาไปด้านหน้า แขนขวาเหยียดตรงแนบลำตัว มือซ้ายจับคันป้ายในแนวเสมอบ่า และให้แขนซ้ายตั้งฉากกับลำตัว หันหน้าป้ายไปข้างหน้า การถือธงขณะเคลื่อนที่ เมื่อได้ยินคำสั่ง เตรียมตัวสวนสนาม ผู้ถือธง แบกธงบนบ่าขวาโดยใช้มือซ้ายจับคันธงให้ชิดมือขวา ยกคันธงขึ้นมาอยู่ในแนวเสมอบ่าขวา มือขวาจับคันธง ศอกขวาแนบลำตัว ทำมุม เก้าสิบ องศากับลำตัว และลดมือซ้ายลงแนบลำตัว ขณะเคลื่อนที่ให้แกว่งแขนซ้ายเฉียงไปข้างหลัง ตรงข้ามกับเท้าที่ก้าว สำหรับผู้บังคับขบวนสวนสนาม กองพันผสม ผู้บังคับกองพัน รองผู้บังคับกองพัน ผู้นำกลุ่มยุวกาชาด รองผู้นำกลุ่มยุวกาชาด สมาชิกยุวกาชาด ให้ปฏิบัติดังนี้ ให้ก้าวเท้าซ้ายออกเดินก่อนอย่างแข็งแรง ขาตึง ปลายเท้างุ้ม ยกส้นเท้าสูงจากพื้นประมาณหนึ่งคืบ ทรงตัวและศีรษะอยู่ในท่าตรง แกว่งแขนเฉียงไปข้างหลัง ตรงข้ามกับเท้าที่ก้าว ฝ่ามือผ่านประมาณกึ่งกลางลำตัว เสมอแนวหัวเข็มขัด ห่างจากหัวเข็มขัดประมาณหนึ่งฝ่ามือ มือแบ นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกัน แขนท่อนล่างขนานกับพื้น และแกว่งไปข้างหลัง ให้แขนเหยียดตรงตามธรรมชาติ เมื่อจะวางเท้าและก้าวต่อไป ให้โน้มน้ำหนักตัวไปข้างหน้า และตบเต็มฝ่าเท้าอย่างแข็งแรง ยืดตัวอย่างองอาจ การทำความเคารพขณะสวนสนาม ผู้บังคับขบวนสวนสนาม กองพันผสม ผู้บังคับกองพัน รองผู้บังคับกองพัน เมื่อเดินถึงธงที่สอง ให้สะบัดหน้าไปทางขวา พร้อมทำวันทยหัตถ์ แขนซ้ายไม่แกว่ง อยู่แนบลำตัว จนเมื่อเดินถึงธงที่สาม จึงจะสะบัดหน้า พร้อมลดมือลง แล้วเดินสวนสนามตามปกติ ผู้ถือป้าย ให้ถือป้ายตามปกติ เหมือนเวลาเคลื่อนที่ แต่ให้หันหน้าป้าย เข้าหาผู้เป็นประธาน เมื่อถึงธงที่สอง และหันป้าย กลับไปที่เดิมเมื่อเดินถึงธงที่สาม ตามองตรงไปข้างหน้า ขนานกับพื้น ไม่ต้องสะบัดหน้าไปยังผู้เป็นประธาน ธงชาติไทย ธงกาชาด ธงยุวกาชาด ธงกองพัน ธงหมู่ยุวกาชาดสถานศึกษา เมื่อเดินถึงธงที่หนึ่ง ธงระวัง ให้ลดธงจากท่าแบกมาอยู่แนบลำตัว คันธงตั้งตรง มือขวาเหยียดตรงกำคันธง มือซ้ายจับคันธงในแนวเสมอบ่า โดยให้แขนซ้ายตั้งฉากกับลำตัว เมื่อเดินถึงธงที่สอง ธงทำความเคารพ ให้เหยียดแขนซ้ายออกไปข้างหน้า ให้คันธงเอนไปข้างหน้าประมาณ สี่สิบห้า องศา แขนขวาเหยียดตรงแนบลำตัว ตามองตรงไปข้างหน้าขนานกับพื้น ไม่ต้องสะบัดหน้าไปยังผู้เป็นประธาน ธงชาติให้ปฏิบัติเหมือนธงที่หนึ่ง จนผ่านถึงธงที่สาม ให้กลับมาอยู่ในท่าแบกธงตามเดิม เมื่อเดินถึงธงที่สาม ธงเลิกทำความเคารพ ให้ยกคันธงขึ้นมาอยู่ในท่าแบกธงตามเดิม ลดมือซ้ายลงแล้วเดินสวนสนามตามปกติ ผู้นำกลุ่มยุวกาชาด เมื่อเดินถึงธงที่สองให้สะบัดหน้าไปทางขวาพร้อมทำวันทยหัตถ์ แขนซ้ายไม่แกว่ง อยู่แนบลำตัว จนเมื่อเดินถึงธงที่สาม จึงสะบัดหน้าพร้อมลดมือลง แล้วเดินสวนสนามตามปกติ รองผู้นำกลุ่มยุวกาชาด เมื่อเดินถึงธงที่หนึ่ง ให้สั่งสมาชิกยุวกาชาดว่า ระวัง ก่อนถึงธงที่สองประมาณสองก้าว ให้สั่งต่อว่า แลขวา ทำ รองผู้นำกลุ่มสะบัดหน้าไปทางขวาพร้อมทำวันทยหัตถ์ แขนซ้ายไม่แกว่ง แนบลำตัว เมื่อเดินถึงธงที่สามจึงสะบัดหน้ากลับ พร้อมลดมือลงแล้วเดินตามปกติ การสั่งแลขวาทำนั้น ให้สั่งแลขวาตกเท้าขวา เว้นจังหวะเท้าซ้ายหนึ่งจังหวะ แล้วสั่งคำว่าทำให้ตกเท้าขวาในจังหวะต่อไป สมาชิกยุวกาชาดระดับ หนึ่งถึงสาม ยุวกาชาดระดับสี่และอาสายุวกาชาด เมื่อได้ยินคำสั่งจากรองผู้นำกลุ่มว่าแลขวา ทำ ให้ทุกคนทำวันทยหัตถ์ และสะบัดหน้าไปทางขวา ยกเว้นคนที่อยู่ขวาสุดของแถวไม่ต้องสะบัดหน้าแขนซ้ายไม่แกว่งแนบลำตัว ยุวกาชาดระดับสี่และอาสายุวกาชาด ทำท่าตรงสะบัดหน้าไปทางขวา ยกเว้นคนที่อยู่ขวาสุดของแถวไม่ต้องสะบัดหน้าให้ปฏิบัติพร้อมกันหมดทุกคนเมื่อสิ้นคำสั่งแม้ตนเองยังเดินไม่ถึงธงที่สองก็ตาม เมื่อถึงธงที่สามจึงสะบัดหน้ากลับพร้อมลดมือลงทีละแถว โดยไม่ต้องออกคำสั่ง แล้วเดินสวนสนามตามปกติ เมื่อเดินผ่านธงที่สามให้ขบวนสวนสนามเข้าประจำจุด เช่นเดียวกับการเข้าแถวรับประธาน เพื่อทำความเคารพ และส่งประธานเดินทางกลับ